น่าจะช่วยร้องอยู่ข้างล่างเขาเขากลัวกันกันเราพลาดหรือไม่ก็บอกให้เขาขึ้นหัวให้ก็ได้หัวฮุกถ้าเรากลัวเราลืมว่าท่อนต่อไปร้องอะไรอ่ะ ให้เขาให้เขาขึ้นหัวให้ ที่มือสั่นนี่ไม่ใช่เลยนะทุกคนคือมันหนาวมาก พร้อมหรือยังเมื่อกี้ไปซ้อมมาก็เลยขึ้นแป๊บเดียว คุณอองตวนสวัสดี Hello from Indonesia Hi วันนี้มีคนช่วยเติมหน้าไหมพี่ฟ้ามีมีเดี๋ยวมามาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เจอเลย ไหนใครที่อยู่ฮอโชว์ดีซีแล้วคอมเมนต์บอกพี่ฟ้าให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม ขอกำลังใจก่อนขึ้นร้องเพลงหน่อยได้ไหม ได้ไหมล่ะ มาแอบดูไม่ได้เลยอะแอบ แอบทำไมมันขึ้นแจ้งเตือน กำลังไปครับเลิศเนี่ยพี่อยู่เขา เราอยู่ห้องห้องห้า เข้ามาได้เลยนะ Hello from Vietnam Hi เวียดนามพร้อมเต้นเลิศ ขอชุดแบบไอ้นี่นะเพชรขอท่าที่มันเป็นแบบ ท่าไวรัลอ่ะ ใช่ดี เพลงนี้มันเศร้ามากเลยอะ พี่ชาลอตอยู่ไหนยังไม่มาค่ะ ชาลอตยังไม่มาเลยไปตามดิไป น้ำเพชรชุดต้องปังใช่ สู้ๆนะครับขอบคุณค่ะถือวันนี้ขอ วันนี้วันอะไรอ่ะ แอะ วันนี้วันอังคารอ๋อ ตำนานสร้างโดยพี่ฟ้าทุกวันจริง คิดถึงอ่ะ บางทีก็อยากจะเป็นคนลงไปเต้นหน้าฮ้าน บ้างนะ เดี๋ยวจะแบบต้องมีสักวันแล้วไหมที่เราจะต้องอยู่ข้างล่างบ้าง วันนี้วันเกิดเพชรเหรอ วันนี้วันเกิดแกเหรอ เบาๆวันเกิดวันเกิดใคร วันเกิดพี่เพชรเอ้าเหรอ จริงปะ ไม่ใช่วันเกิดพี่ฟ้าวันเกิดใคร เกิดทุกวันแฟนคลับจกตาอ๋อเรามะม่วงเราอ่ะ อ๋อ นึกว่าคนขโมยมะม่วงเราเราไม่ยอมหรอก บอสมีมะม่วงเปรี้ยวขายด้วยนะคะมะม่วงน้ำปลาหวานซึ่งจะบอกว่ามันดีมาก
พี่มานะพี่ออกไปข้างนอกแป๊บนึงน้องมาละ
คุณซาบอกไม่อยู่
สะอาดหมดแล้วเหรอ ผมไม่ต้องแล้วเนาะ
ให้ไฮดี้ร้องแทน จะดีเหรอ ที่สุด น้ำปลาหวานอร่อยมาก
เอ๊ะเมื่อกี้ปรับผ้านี่
อือ
ที่มันจุ่มเลยแล้วปรับผ้าเนี่ยนะ
วันเกิดชาติชาติ หาแกงกันนะ
อีเดมันไม่ด่าเราหรอ
ดองดอง
เรารูปไป จะแบบโปรโมท แม่ว่า
วันนี้แต่งคู่กับเตยเป็นโฟร์มด
คุณยายสวยมาก
ยังไม่ได้ดูธีมเลย นึกว่ามาดูกันมิกาเซ่ไง
ได้เลย
รอดูนะ รอชม
แล้วชวนอามไปปะเนี่ยวันเนี้ย
เปรี้ยวไหมครับเปรี้ยว ระวังท้องเสียนะไม่ค่ะ ไม่น่าจะเสีย กินจนชินละ
วันนี้ชวนอามไปปะเนี่ย อ๋อ
ขำ ขำใหญ่
แล้วบอกที่อาร์มอ่ะ
ขำไอ้เพชรไง เออ คืนสุดท้ายพี่ฟ้าอาจจะลองวิสกี้ก็ได้ อย่าลืมนะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มหมอลำอ่ะ ไปคลิกลิงก์ที่หน้านี่เลย ที่ฟ้าให้เก็บปักหมุดแล้ว คลิกลิงก์ที่หน้าเพจ Miss Grand Thailand อ่ะ เขาเขาปักหมุดไว้แล้วหน้าเพจ Miss Grand Thailand รีบเข้าไปเลย โชว์จะเริ่มตอนหกโมงแล้ว หกโมงเย็นก็คือ ฮอจะเปิดให้คนเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่อยู่หน้างานก็ รอเลย ขอเพลงมีแม่เด็ก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้คนรวยดาวิกาเพชรจ้า
แต่งตัวเป็น Job and Joy เออ เห็นดู พี่ฟ้าพักผ่อนบ้างหรือยังคะงานแน่น พักแล้วค่ะ นี่ก็เนี่ยเดี๋ยวได้นั่งพักละ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าวันนี้พี่ฟ้าร้องเพลงผิด ลืมเนื้อ ร้องค่อมคีย์ ค่อมจังหวะ อย่าว่ากันนะ
ฟาร่า
วันนี้แบบ
ฟาร่าสวย
วันนี้อ้องจริงๆ
ฟาร่าสวยมาก เสริมแฮร์ป่ะเนี่ย
วันนี้เบอร์
ก็ระดับศิลเนตแล้วอะเนาะ ระดับศิลเนตเราต้องมาแฮร์เธอ
พี่ฟ้าน่าจะขึ้นประมาณสองทุ่มประมาณนี้แหละ
เออ
ไม่เกินนี้แหละ
เออดาวิกาเนาะ นาฬิกาอ้าวพี่เออ่ะไม่
คือน้ำปลาหวานบอสเนี่ยฟ้าจะบอกว่า
เออ
กุ้งแห้งอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ พี่ฟ้าให้ดูนะไม่ให้ดูดีกว่าเป็นใจละมันหมดแล้ว กุ้งแห้งก็คือเยอะมากใครได้มาถึงหน้าหอนะ
อื
รีบซื้อเลย
ทำไมไม่แต่งหัวพี่เอหน่อย ทำไมไม่แต่งหัวตรงช่วงหว่างๆให้พี่เอหน่อย ใช่ แม่กันซีน
แล้วก็มีนี่ด้วยทุกคน
กันซีน ไม่เนียนเนียน
ยาวๆไปฮะ ค่ำคืนนี้
เนียนอยู่นะ ใช่ เนียนเลย
ใจ
เนียนเลยเบาๆไม่โป ไม่โปไม่โป
แค่ twerk เออไม่ได้เต้น twerk นานมากเลยมันต้องแบบหน้าฮ้านแล้วมะ
ถ้าถุงสวยจังเลย
ไม่ได้ไง ต้องร้องเพลงไง
สวยไหมน่า สวย สีสีที่ตัวเนาะ
เลิกเรียนแล้วฮะ
เข้าเลย
อุ้ยลืม เหล้าบ๊วยมีสองขวดน่าจะเอามาด้วย ลืม พี่ฟ้าลองพูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผันพรื้ เอาเหล่าๆนี่อ่า ตำแก้วตำจอก มันต้องเป็นตำแก้วตำแก้วตำจอก
คนคนเยอะ
มันจะทำให้เราโสภาบนเวทีมันก็จะทำให้เราลื่นทำให้เราโฟลว์
คนเยอะไหมวัน วันล่าเรา หนูหนูตรงไหน
เป็นกำลังใจ
ไม่ได้คอสั้น
เบียร์อะไรนะเบียร์ถังคือสิ่งที่บิวก่อนขึ้นนี่
จะคอ
ไม่ใช่เบียร์ถังทุกคนมันคือน้ำลิ้นจี่ปั่นเฉยๆอย่าคิดมาก
หนูไปถ่ายบ้างดีกว่าน่าจะพาไปถ่ายบ้างดีกว่า
นั่นแหละดีใช่ไหมบ๊วยสักแก้ว
แต่งหญิงเลยจบ
เลิกงานแล้วอาบน้ำรอดูไลฟ์นะงับ ได้ค่ะที่กลุ่มปิดนะ
พี่ฟ้าพี่ชาคะขึ้นสองเพลงคิวต่อไปนะคะ
ต่ออันนี้เหรอ
พี่แม็กครูแม็กเรียกขึ้นสองเพลงคิวต่อไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ ปิดไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเพราะเราจะเซอร์ไพรส์โอ้จบละ เราไม่บอกแล้วกันว่าเพลงอะไรไปละ